إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขความสันติพระเมตตาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์ รายการอิสลามกับวิทยาศาสตร์มาพบกับท่านพี่น้องเป็นประจำทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์อย่างนี้นะครับเราได้นำเอาเรื่องราวการดำเนินชีวิตในรูปแบบในวิถีของอิสลามมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกับท่านพี่น้องท่านพี่น้องครับขอเรียนย้ำกับท่านพี่น้องว่าวิทยาศาสตร์ มันก็คือเรื่องราวของการศึกษา หาความรู้ทำความเข้าใจถึง ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิต และสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่มันอยู่รอบๆตัวเราที่มันอยู่ในโลกตรงเนี้ย แม้กระทั่งตัวของเรา เรียกว่าธรรมชาติทั้งหมด ท่านก็จะเข้าใจว่าไอ้ธรรมชาตินั้นมันคืออะไร ท่านจะได้ยินในศัพท์ทางวิทยาศาสตร์ หรือผู้คนหลายๆคนจะกล่าวว่าอะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นภูเขา ธรรมชาติเป็นผู้สร้าง ทะเล ธรรมชาติเป็นผู้สร้าง อากาศที่เราหายใจ สุดท้ายแล้วไปไหนมาไหนธรรมชาติเป็นผู้สร้าง สิ่งมีชีวิตทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นมา เริ่มต้นมาจากกระบวนการ ที่เรียกว่า เกิดฝนตกลงมาในหน้าพื้นดินเกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าแล้วเกิด ปฏิกิริยากันขึ้นมา ให้เกิดเป็นสัตว์เซลล์เดียวขึ้นมาแล้วก็มีวิวัฒนาการมา จนกระทั่งได้เกิดมาเป็นมนุษย์และสัตว์อื่นๆที่อยู่ในหน้าพื้นปฐพีตรงนี้ สุดท้ายแล้วถามไปถามมา สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไง ธรรมชาติเป็นผู้สร้าง ธรรมชาติเป็นผู้ทำให้มันเกิดขึ้นมาในลักษณะนี้ ตอนแรกๆใช้คำว่าเป็นความบังเอิญทางธรรมชาติ แต่เวลาคุยกันด้วยหลักเหตุและผล เห็นถึงเรื่องสลับความสลับซับซ้อนเห็นถึงเรื่องความละเอียดเห็นถึงเรื่องว่าโอ้มนุษย์ยังต้องเรียนรู้กันอีกเยอะแสดงว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันต้องมี ผู้สร้างแต่ไม่รู้ว่าผู้สร้างนั้นคืออะไรก็เลยจำกัดคำขึ้นมาว่าเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นผมจึงถามท่านพี่น้องว่าถ้าในมุมตรงนี้ ธรรมชาติเป็นผู้สร้างธรรมชาติเป็นผู้กระทำธรรมชาติเป็นแบบนี้ธรรมชาติเป็นแบบนี้ ให้มันเป็นแบบนี้ ธรรมชาติหมายความว่าอย่างไร ท่านพี่น้องลองให้ความจำกัดความ ในลักษณะตรงนี้ ธรรมชาติเป็นผู้สร้างทุกๆสิ่งทุกๆอย่างขึ้นมา นั่นคือในมุม ในมุมภาษาที่เรียกว่าเป็นภาษา ทางศัพท์ทางทางการศัพท์ทางเทคนิคที่เป็นนั้นแต่ถ้ามาในเรื่องของความเชื่อความศรัทธา ในเรื่อง การยึดมั่น ในเรื่องศาสนาก็จะบอกว่าพระเจ้า เป็นผู้สรรสร้าง ทุกๆสรรพสิ่ง ขึ้นมา ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความบังเอิญ แต่เป็นความประสงค์ เป็นพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า ในโลกในจักรวาลของเรามีอยู่แค่นี้ท่านพี่น้องครับ จะมีเจ้าหลายองค์หรือจะมีเจ้าองค์เดียวอันนั้น เป็นอีกส่วนหนึ่ง กลับเข้ามา ในมุมของอิสลามณปัจจุบัน และในอดีตที่ผ่านมา จวบจน การถึงวาระสุดท้าย ของโลกตรงนี้ คำสอน ในอิสลามก็บอกว่า ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่มันมีอยู่ในโลกนี้ ที่มันมีอยู่ในจักรวาลตรงนี้ มันมีอยู่ในโลกของเราตัวของเรา ตัวของคนที่เรารักพ่อแม่ของเรา ถูกบังเกิด เป็นสิ่งที่ถูกบังเกิด ถูกสร้างขึ้นมาจากพระผู้ทรงสร้าง นั่นก็คือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเรา จะรู้เราจะเข้าใจถึง ความยิ่งใหญ่ ที่ท่านนบีบอก บอกว่าสิ่งแรกนักวิชาการบอกว่าสิ่งแรกในอิสลาม หรือคนในอิสลามหรือเราต้องเริ่มต้นด้วยกับตัวเราให้กับลูกหลานของเราได้ยังไง ประการแรกมะริฟะตุลลอฮ์ ให้ตัวเรา ให้ลูกหลานของเรา คนที่อยู่ใกล้ชิดของเรา ได้รู้จัก พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้เป็นเจ้าสูงสุดคือผู้ ทรงสร้างทุกๆสรรพสิ่ง ขึ้นมา ทรงสร้างตัวของเราขึ้นมา นั่นก็คือเราก็จะต้อง ศึกษาแสวงหาความรู้ ทำความเข้าใจ เวลาบอกศึกษาแสวงหาความรู้มันก็คือการใช้สติปัญญา แล้วก็ไปดูจากประวัติศาสตร์ ไปดูจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก่อนหรือแม้กระทั่งกระบวนการใช้ความคิด จากสิ่งต่างๆที่ท่านนบีบอกว่าตะฟักกะรูฟิลคัลกิ ให้เรา ได้ พินิจพิจารณา ไตร่ตรองใคร่ครวญ นี่คือกระบวนการแสวงหาความรู้นะสังเกตสังการ จะพิจารณาไม่มองไม่สังเกตเหรอ เห็นคิดวิเคราะห์สังเคราะห์แยกแยะให้ดีนี่คือกระบวนการขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดท่านพี่น้อง แต่จุดจุดหนึ่ง ในความเป็นอิสลามที่เรามีการกระบวนการการศึกษาเรากระบวนการศึกษาสิ่งที่มีในธรรมชาติทั้งหมด ศึกษาสิ่งที่เรียกว่า สิ่งที่มันอยู่ในธรรมชาติทั้งหมดสิ่งที่เป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต แต่เรายืนหยัดเรามีความเชื่อว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้สร้างทั้งหมด สร้างขึ้นมา เพื่ออำนวยประโยชน์ให้กับมนุษย์ฮุวัลลซีคอละกอละกุมมาฟิลอัรฎิญะมีอะ เราวางจุดตรงนี้ไว้ แล้วเราก็ไปศึกษาในเรื่องของธรรมชาติ ตามที่ท่านนบีบอก ทำความเข้าใจ เมื่อเกิดการเข้าใจแล้วเราก็เอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์เพราะพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างทุกๆสรรพสิ่งในโลกนี้ขึ้นมาก็ เพื่ออำนวยประโยชน์กับพวกเราอัลลอฮ์บอกไว้ยืนยันเอาไว้ มันจึงเป็นความจำเป็น มันจึงเป็นความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ที่เราต้องใช้สติปัญญาใช้ สิ่งต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราในสติปัญญาของเราคิดพินิจไตร่ตรองแล้วเราจะเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะเข้าใจถึงเดชานุภาพของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะเข้าใจถึงความรักความเมตตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีกับเรา แล้วถ้าเรารู้เราเข้าใจในสิ่งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ส่งเสริมเพิ่มเติมช่วยเหลือเราให้เกิดความอีหม่าน ความศรัทธาความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่ประการใด ถ้าหากว่าเราเข้าใจเรารู้เราเข้าใจ ในสิ่งต่างๆเหล่านี้ เราก็จะมีความเชื่อมั่น เราก็จะมีความเรียกว่ามั่นใจ ในการที่จะดำเนินชีวิต ประกอบอิบาดะห์ การดำเนินชีวิตคือการประกอบอิบาดะห์สำหรับผมคนอื่นผมไม่รู้ว่าอัลลอฮฺอาลัม สำหรับผมบอกการดำเนินชีวิตของเราตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายทำให้เป็นอิบาดะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราจะทำยังไง มันก็จำเป็นไงที่จะต้อง ศึกษาแสวงหาความรู้เพราะท่านนบีก็บอกว่าลิกุลลิชัยอินตอรีก ลิกุลลิชัยอินตอรีกุล เขาบอกว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนั้นมันมีหนทางของมัน ลองคิดพิจารณาตามนะสิ่งที่นบีพูดไว้เนี่ยลิกุลลิชัยอินตอรีกวะตอรีกะตุลญันนะห์ แต่หนทางที่จะนำไปสู่สวงสวรรค์ นำไปสู่ความปรารถนาที่แท้จริงของมนุษย์ ก็คือสวงสวรรค์นั่นเอง เราจะเอาหนทางที่จะไปสู่สวงสวรรค์เราจะเอาหนทางที่การใช้ชีวิตของเราในโลกนี้ เมื่อจบชีวิตในโลกนี้แล้วเรา ไปสู่สวงสวรรค์ตรงนี้หนทางของมันก็คือ อัลอิลมุ ก็คือการแสวงหาความรู้ อ่าเพราะฉะนั้น มันกลับไปที่ความหมายของคำว่าวิทยาศาสตร์วิทยา <coughs> วิทยาศาสตร์ก็คือการศึกษาแสวงหาความรู้ความเข้าใจถึงธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตในโลกนี้ทั้งหมดในจักรวาลนี้ทั้งหมด นี่ไง ความรู้ไหม อิสลามก็ให้ไปดูตรงนี้ ท่านนบีบอกว่าฟีอัมฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรุน ในตัวของพวกเจ้าเองเจ้าไม่พิจารณาเจ้าไม่ไตร่ตรองเจ้าไม่ศึกษาแสวงหาความรู้เหรอ เจ้าป่วย เจ้าจะรักษาตัวเองของเจ้ายังไงนี่พิจารณาไตร่ตรองศึกษาแสวงหาความรู้ มาดู anatomy ในตัวเองเป็นยังไงดู physiology ในตัวเองเป็นยังไงสำหรับคนปกติสำหรับคนที่ไม่ปกติเป็นไงแล้วจะรักษามันให้กลับมาปกติได้ยังไงเกิดมาเป็นอัตติปุ ก็คือหมอไง เอ้า คืออิสลามไหมเนี่ย ก็คืออิสลาม มันไม่ได้มีแยกว่าอัดดีน วิชาดีนวิชาอะไรนี่คืออิสลามทั้งหมด ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเป็น ศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมดการดำเนินชีวิตของเราจึงเป็นศาสนาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหมด และพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตรัสเอาไว้ให้เราได้เข้าใจว่าวะมาญะอะละอะลัยกุมฟิดดีนมินฮะรัจ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ต้องการให้เกิดความยากลำบากในเรื่องราวของศาสนากับพวกเราเลย เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ในการแสวงหาความรู้ในการอะไรต่างๆนานาเรามีความตั้งใจเรามีความพยายามแต่มันก็จะไม่เกิดความยากลำบากจนเกินไปสำหรับตัวเรา และการกระทำต่างๆก็จะไม่เกิดความ เขาเรียกว่าทำให้เกิดปัญหากับตัวเรามากเกินไป แต่เราต้องมีความพยายามที่จะมุ่งมั่นเพราะฉะนั้นเราต้องการจุดสุดท้ายเราก็ต้องให้ความรู้ความสำคัญในเรื่องของเอ่อความเข้าใจ แล้วก็ สิ่งแรกประการแรก ปลูกฝังตัวเราปลูกฝังลูกของเราให้รู้จัก พระเจ้าของเรา แล้วตามมาด้วยกับมะริฟะตุลอาวามิรวันนาวาฮี ให้รู้ว่า อะไรคือข้อใช้อะไรคือข้อห้ามในอิสลามและเขาจะเป็นผู้ที่มี ความมั่นอกมั่นใจ เป็นขุมพลังของสังคมอิสลามของเราในอนาคตข้างหน้า ในตอนหน้านะครับเราจะมาเรียนถึงเราจะมาพูดถึงว่า ความสำคัญอย่างไรที่เราจะต้องรู้ว่าบทบาทสำคัญที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยให้ท่านญิบรีลลงมา แล้วก็นำเอาอายะห์อัลกุรอานห้าอายะห์แรก มาสู่ท่านนบีแล้วให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรเป็นประการแรกซึ่งเราได้ข้อมูลได้การเรียนรู้อย่างไรแล้วมันเป็นวิทยาศาสตร์อย่างไร สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมสุภกิจบุญเพชรลาไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.